ฮัลโหลต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมา สอนวิธีการตั้งค่าโปรแกรม Xmouse ให้ โปโปเนี่ย craft ของในเกม Minecraft โปโปแบบรวดเร็วกันนะครับผมอย่างอื่นเปิดโปรแกรม Xmouse เลยนะครับผม ลิงก์โหลดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับผมหรือ description นะครับผม ก็เดินเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ใช้ Power Bank ในการเล่นมาโคร
Only you
โอเค วันนี้จะมาใช้ในเกม Minecraft กันบ้างนะครับผม ให้ทุกท่านเปิดเกม Minecraft ครับ ทุกท่านเปิดเกม Minecraft เสร็จ กดตรงที่ Add ครับผม Add ทุกท่านหาคำว่า Minecraft นะครับตรงนี้ไม่ Java นี่ก็ดูนะครับผม ดูคำว่ารูป Java นะครับผม หรือคอมทั่วไปของทุกท่านอาจจะเป็นรูปสัญลักษณ์เกม Minecraft เลยก็ได้นะครับผม ให้ คุณเขียนว่า Minecraft 1.6.2 นะครับ ส่วนผมจะเล่นเวอร์ชัน1.6.2 นะครับในการโปรนะครับผม โอเคนะครับพอเรากดครั้งหนึ่งแล้วกดโอเคครับ เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยแล้วก็ทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์กันละกันไอ้นี่เซิร์ฟเวอร์ใครก็ไม่รู้นะครับผมเข้าไปเล่นก่อนละกันนะครับ เอ้ย
Open up your
ค่อยเล่นดีกว่าเล่นคนเดียวดีกว่าเดี๋ยวทำการสร้างโลกเลยดีกว่านะครับเอาแบบแบนราบเลยดีกว่านะครับผม
your heart and you'll find
เอาเราสักครู่หนึ่งนะครับผม
Listen to the music of the moment, maybe sing with me. I love peaceful melody. It's your God-forsaken
โอเคนะครับผม
love, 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 love.
โอเคนะครับผมพอได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอดีใช้ Too Many Items เลยโปโปหน่อยครับผม ก่อนเป็น game mode นะครับทีนี้ทุกท่าน เอาไม้เช่นเป็นไม้สนนะครับหรือเป็นไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วทีนี้เราต้องการกล่อง craft นะครับ กล่อง craft หรือ craft ในตัวอะไรก็ได้นะครับผม เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกดเข้าไปคลิกขวาเข้าไปนะครับของ craft พอเรามาดูในส่วน โปรแกรม Xmouse กันมั่งนะครับ ทุกท่านนะครับไอ้ตรงนี้คือคลิกซ้ายนะครับอันแรกนี่ครับคลิกซ้ายอันที่สองคลิกขวาอันที่สามไอ้ลูกกลิ้งนะครับให้กดข้างหนึ่งปั๊บ อันที่สี่อันที่ห้าผมก็ไม่รู้นะครับผม ก็ไม่รู้แล้วกันอันนี้เลื่อนขึ้นอันนี้เลื่อนลงไอ้ลูกกลิ้งครับผม อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้ก็มี มันไม่สามารถเปิดได้พูดง่ายๆแต่ของฝรั่งเปิดได้ผมก็ทำให้เป็นโปรแกรม Xmouse นะครับ พอเราเรียบร้อยแล้วพอเรา add แล้วกด apply นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูส่วนขั้นตอนการ ของ Xmouse กันบ้างนั่นแหละโอเคเราต้องการให้โปโปอย่างไรล่ะ โปโปเอาแบบ ลูกกลิ้งหรือคลิกซ้ายล่ะเอาลูกกลิ้งแล้วกันนะครับผมปึ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่านี้นะครับผม กดเข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า นี่นะครับไอตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้ LMB ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ผมจะพิมพ์แบบช้าๆเลยนะครับ ทุกท่านจะได้แบบว่า มองสะดวกและก็ไม่ต้องรีบร้อนมากเร็วขึ้นนะครับผม พอเราทำเรียบร้อยแล้วทำการ Copy นะครับผมCopy Ctrl C Ctrl V เลยนะครับผม ให้เต็มช่องเลยนะครับผม ให้เต็มช่องเลย ให้เต็มช่องเลยนะครับผม โอเคนะครับผม พอเราทำเต็มช่องเรียบร้อยแล้วทำการกดโอเคนะครับ โอเคเสร็จก็กด Apply ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม สลัมจะไฟเอากูเหรอ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับผม เราคลิกเข้าไปนะครับผม ไม้สน เราต้องการอันหนึ่งละกัน แล้วเราคลิกตรงที่ ลูกกิ้งนะครับ ลูกกิ้งเมาส์ครับ ไอ้ตรงนี้กดนะครับ ไอ้ตรงนี้ที่ผมเซตนะ ปั๊บ นั่นไง มันก็ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง นั่นไงครับผม แล้วต้องเอาแบบเยอะๆเลยนะครับผม ขอไว้ด้วย อันเดียวมันนั้นนะครับผม เยอะๆแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น 4 นะครับผม คลิกลูกกิ้งเมาส์ปั๊บ 6 4 เลยครับผม ดูดีๆนะครับ คลิกลูกกิ้งเมาส์ 6 4 เลยครับ 60 โอเคนะครับ craft มันก็เท่ากันนั่นแหละครับ แต่นี่มันเร็วกว่านะครับผม craft แปลว่าเร็วกว่าแบบไม่ต้องกด shift นะครับผม มันจะเร็วกว่า แต่ถ้ากด shift แบบว่าโคตรเร็วเลยนะครับผม ก็แบบนี้จะยกตัวอย่างให้ดูโอเค นี่ถ้ากด shift ก็ทีเดียวนะครับ กดทีเดียวปั๊บรวดเดียวเลยครับผม แต่ถ้าแบบว่า craft แบบนี้ ให้เราแบบนี้ โอ้ยแม่งเลยก็ได้4สัตว์ ช้าว่ะ กดครั้งหนึ่งโอ้โหแม่งโคตรช้าพอเรากดตรงนี้ลูกกิ้งนะครับปั๊บก็ได้6 4เลยทีเดียวนะครับ หรือกดตรงที่ shift เลยก็ได้นะครับผม <laughs> กดตรง shift โอเคก็ได้รวดเร็วเลยนะครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ภาษาทิศ โปโปเล็กน้อยสำหรับคนยังอนุบาลกันนะครับผม โอเคนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมครับ
At a Yankee game. Shit, I made the Yankee hat more famous than the Yankee can. You should know I.